สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โหยหาอำนาจจนหน้ามืด หันมาฟัดกันเอง ประชาธิปัตย์พลังประชารัฐ ฝุ่นตลบไม่แพ้กัน หวนคืนยุทธจักรสีกากี จ่อผงาดที่ปรึกษาสบ9เทียบเท่าผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผช.ผบ.ตร.ข่าวฮือฮาพาดหัวไม้ บิ๊กโจ๊ก พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หัก พาล ที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ออกจากกรุกลับเข้าสู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ รอเวลาเคลียร์ตำแหน่งให้ลงตัว โจ๊กหวานเจี๊ยบ กลับมาคราวนี้ วงการตำรวจสะเทือนแน่ ไปถามบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม หรือถามซือแป๋กฎหมาย วิษณุ เครืองามรองนายก ก็งึกงึกงักงักตอบอะไรกันไม่ชัดเจน เอาเป็นว่าบิ๊กโจ๊กขี่พายุกลับมาแบบน่าตกใจก็แล้วกัน แต่ที่ไม่น่าตกใจเท่าไหร่โผรัฐมนตรีใหม่ รายชื่อถึงมือบิ๊กตู่แล้ว 2 โควต้าพรรคพลังประชารัฐ คงไม่ผิดจากเดิม เสี่ยโอ ชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ สสบัญชีรายชื่อ กับหนูเหน่งตรีนุช เทียนทอง สสสระแก้ว อยู่ที่นายกจะจัดวางไว้ตรงไหน จะหมุนซ้ายขวาขยับตำแหน่งยังไง ข่าวว่าวางตัวตรีนุชไว้ที่กระทรวงวัฒนธรรม แล้วโยกเดอะติ๊ก อิทธิพลคุณปลื้ม ไปรมว. DES ส่วนชัยวุฒิเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ หรือชัยวุฒิไปเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก แทนที่เสี่ยแฮงอนุชานาคาสายที่จะโยกไปใหญ่ระดับว่าการ ให้สมฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐโผออกมาแบบนี้ก็งานเข้า เกิดเรื่องทันที เพราะสามช่วยไม่ขยับ ข่าวลือซุบซิบนินทากันมาให้แซด เหตุการณ์ณห้อง VVIP ใส่สีตีไข่กันอร่อยเหาะ เสี่ยแฮงเล่นบทบู๊ล้างผลาญชนิดไม่เห็นหัวบิ๊กป้อม พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ความจริงแม้เสี่ยแฮงจะมีบุคลิกโผงผางตามสไตล์ใจนักเลง แต่ไม่ถึงขั้นขึ้นอีขึ้นไอต่อหน้าลุงป้อม ต้องยอมรับงานนี้เสี่ยแฮงฟิวขาดจริง หึ่มใส่เจ๊แหม่มนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานเต็มที่ เพราะโดนเล่นมาติดๆกันแล้วหลายดอก ทั้งโดนเล่นแร่แปรงบ หั่นคิวปราศัยเลือกตั้งซ่อม เจ้าตัวรู้มุก รู้ทันเกมบล็อกให้อยู่กับที่ ไม่ให้ขยับจากรัฐมนตรีสำนักนายก แถมรอจังหวะเขี่ยให้หลุดจากตำแหน่งเลขาพรรค งานนี้ทำกันเป็นทีมเหมือนเดิม สามช่วยขึ้นหม้อรอใหญ่ ปิ๊กอายตัวชนออกหน้า ดูแลงบ PR พรรค จัดคิวหาเสียงพี่เสือคุมหัวจ่าย สั่งการเบื้องหลัง เสี่ยแฮงต้องทำใจ รับมือเกมทิ่มแทงเตะตัดขาเป็นเลขาพรรคเป็นรัฐมนตรีแต่ไม่สร้างขุมข่ายเอาไว้เวลาโดนถล่มหลังเลยรั่วแบบนี้อย่างไรก็ตามช็อตไฮไลท์ตัวแปรสำคัญในการจัดวางโผครม.ครั้งนี้คือผู้กองนัทร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดูอาการลนลานรุ่มร้อนแล้วไม่พอใจนั่งที่เดิมแน่จากผลงานเดินเกมคว้าชัยเลือกตั้งซ่อมสสนครศรีธรรมราชคว้าแต้มรู้จากศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งยังได้พลังพิเศษที่เจ้าตัวจัดฉากโชว์ให้เห็นกันจะเป้าหมายคือรัฐมนตรีว่าการเท่านั้นล็อกเป้าไปที่ DES และกระทรวงแรงงานชั่วโมงนี้อัปเกรดเป็นพยัคฆ์ติดปีก control พลังประชารัฐเต็มทรงแล้วจะมานั่งเก้าอี้ตัวเล็กอยู่ได้ไงแต่สไตล์เดินแรงแทงดะก็สุ่มเสี่ยงเวลาขึ้นสุดพอตอนลงอาจจะต้องมุดดินจับอาการบิ๊กตู่ก็ไม่ปลื้มมาตลอดแมตช์คะแนนแซงโค้งออฟไซด์เกินหน้ายังจำแม่นมีจังหวะสอยร่วงเอาง่ายๆรอดูปรับครม.งวดนี้เดี๋ยวก็รู้ใครหมู่ใครจ่าอีกค่ายก็ฝุ่นตลบไม่แพ้กันประชาธิปัตย์โควต้าเก้าอี้รัฐมนตรีหายไปหนึ่งแต่คนจ้องเสียบนับสิบอวดอ้างโชว์ของกันใหญ่โตเป็นสสหลายสมัยทำงานให้พรรคมายาวนานจังหวะมีของดีก็ด่าหน้ามายื้อแย่งแต่พอจังหวะซบเซาเหงาหงอยก็โลโปรไฟล์หายหัวงานนี้คนทำงานคนมีไฟเลยกระซิบบอกผู้ใหญ่แกนนำช่วยล้างระบบเก่าๆที่ทำให้พรรคจมปลักต่ำตมเสียทีไม่ใช่ยึดแต่ระบบอาวุโสดึกดำบรรพ์มันตามพรรคอื่นไม่ทันแล้วและถือเป็นโอกาสเหมาะครบวงรอบประเมินผลงานรัฐมนตรีทุกคนงานเลยเข้าคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการโดนถล่มหนักผลงานไม่มีสสไม่ดูแลบริจาคเงินให้พรรคอย่างเดียวแววว่าเสี่ยต่อเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรครับเรื่องจากลูกพรรคไปหารืออู๊ดด้าจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคแล้วแค่ข้ามวันก็ลืมความพ่ายแพ้เลือกตั้งซ่อมอย่างเจ็บแสบจากพลังประชารัฐหันมาฟัดกันเองเพื่ออำนาจผลประโยชน์สมแล้วที่ถูกเย้ยหยามให้ทบทวนศักดิ์ศรีการร่วมรัฐบาล ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ